ครับทำอะไรครับวันนี้
แกงส้ม
จะทำแกงส้มปลานิลทอดกรอบ กับทีมงานคุณภาพแล้วก็จะมีการทำป่นเห็ดไข่ด้วย
ก็หลายถึงทีมงานคุณภาพ
<laughs> ทีมงานคุณภาพ
ลงหนู
ก็จะทำป่นเห็ดไข่ด้วยเนี่ยไปดูเห็ดไข่กันดีกว่าเมนูปิ้งมาแล้ว นี่ครับก็จะป่นยามแลง เห็ดไข่อร่อยอร่อยโอ้ยยังวันเขา เห็ดไข่อร่อยอร่อย
บอก
มันก็จะหอมหอม
ไปซื้อมาโหลดมันจังขั้นก่อนมันก็บ่
เอาไว้มันคือขูดออกวะ
บอกคือจ้า
ไปซื่อๆ
บอกมันไปแล้วมันบ่
อย่าพลิกมันดูมันเป็นแบบนั้นเหรอ
อะไรบุญเสียเขามา
มันก็ชัวมาสมบัติคำเนี่ย
ว่ามันสิหลายบอนเลย
เอาพี่พี่แจ้งไปซื้อพริกบ่
บ่
เอาสิใจแข็ง
แต่ว่า แต่ว่าอยู่หน้านะตอนนั้นข่อยโอ้ข่อยบ่ได้ไปโดนแล้วเนาะมันหลายอยู่ที่จริง
ถ้าอยากได้เจียวกับพี่นะ
กำลังทอดปลาทุกท่านกำลัง
แก้วแบบนี้ก็เอาพริกแดงนี่แล้ว
ทอดปลาเตรียมทำ
เออ
แล้วก็
ที่เดียวแต่บ่มีบ่ได้ซื้อ
แกงส้มปลานิลกรอบ
ก็จะไปเบิ่งจักทางนี่
แต่ว่าบนนั่งข่อยหลายอยู่
เอาของหน้าที่เนาะลืมห่านค่ายมันสิไปห่านค่ายมันสิซื้อมาแบบนี้
อันนั้น ไปเที่ยวเอาก้อนเห็นมันก็เหลือ
เละเลย
ไม่ไงเอาถุงแดงไม่ใช่
คนละถุง
<laughs> มันติดแล้วอ่ะ มันหลายกระทะมันเป็นเนาะพี่ตี้เนาะ
อืม มันเสียนั่นไม่อยู่บ่
อืม
เอาโลดเนาะ มันบ่ย่างแม่แม่ ขึ้นมา
นี่นะ
ให้มันเป็นแหน่เขาเอิ้นอย่างให้มันเป็นผงเอาหัวมันลงทอดก่อน โอเคโอเค พอแล้วพอแล้ว
เอาตะหน่อยที่ลง
รวมญาติกันวันแม่แล้วก็ทำอาหารอันนี้เป็น
ที่อยู่สองหน่อย
ต้มหน่อไม้อ่อนๆเลยพี่แจ็คทำ
ใช่ พี่แจ๊คเข้ามา
มันจืดหรอเปล่าพี่แจ็ค
มาไปเอาหมอแม่